สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรเลียยุโรปนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะแม่จ๋าจะพาพี่น้องมาเบิ่งอัปเดตพืชผักในสวนหลังบ้านของเรานะคะ หลังจากที่เฮาไปอยู่บ้านกันหลายมื้อพืชผักในสวนของบ้านเฮาสิเป็นจังไหนแน่นะคะ และมื้อนี้นะคะก็ได้เวลาที่เฮาจะเก็บผลผลิตในสวนหลังบ้านของเรานะคะ มาทำกับข้าวเนาะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเมนูฝีมือของป๊าป๊ากับน้องอเล็กนะคะ ช่วยกันทำเนาะเป็นซุปเนาะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเขาจะได้อะไรจากสวนมาทำซุปกินค่ะวันนี้
Okay.
โอ
Oh,
้
I couldn't see.
ป๊าดใหญ่กว่าแขวนหนูอะลูก
<gasps>
เบาๆ
Alles kaputt.
ป๊า อยู่ทำเอง
Kim, mach ich.
ให้ป๊าป๊าทำก่อนลูกเพราะว่าหนูจะไปตัดยอดเขาอะ
I'm not that yard, no, I'm not.
อ่าฮะ อยู่นอตัดยอด
Yeah, not.
โอเค เดี๋ยวให้ป๊าป๊าตัดแล้วหนูถือก็ได้ลูก ระวังนะป๊า
I'm not cool.
ป๊าระวังนะ
Boah. Boah.
Du hättest
Here one more. Here one more.
โอเค
Two.
หมายถึงว่ามาม่าว่าเก็บลูกเดียวนี่แหละป๊
Gib mal Sieg und ich
Na,
า ด
mache.
die lassen wir noch ein bisschen.
So.
ไม่ใช่ไม่เอา ลูกเดียวนี่ก็กินไม่หมดแล้วเนี่ย
Aha, aber du hast Blume, du.
เอาถือ อ๋อ เอาถือก่อน เดี๋ยวพาคุณผู้ชมดูก่อน โอ้เนี่ย หนึ่ง สอง สาม ถ้ามีแดดนะเขายิ่งจะโตไวกว่านี้อีก
Schau, da zwei.
แตงกวา
Boah.
อย่าตัดนะ
Big.
อย่าตัดลูกเดี๋ยวเน่า อย่าจับอย่างนั้น อย่าทำอย่างนั้น
I mean, like.
อย่าดึงนะ เออ สองลูกเด้ใช่ไหมเออ ใกล้จะแก่แล้วเนี่ย เอ้า มันไม่ใช่มันแก่แล้วบอกป่า
Boah. Must one off two.
โอ้ย นู่นน่ะ หลายลูกอยู่ข้างในนู่นน่ะ
Yeah, this one, huh?
แล้วตัดแล้วใครจะกินอยู่ในตู้เย็นก็เยอะแยะเลยเนี่ย
Big.
กินไม่ทันอย่าเพิ่งตัด
This one big. Gib mir ein Messer.
ไปดูทางนู้นไปดูทางนู้น
Papa, falsche Seite, falsche Seite.
<laughs> เอามีดมาให้ป๊าป๊าถือไว้ไป เดี๋ยวจะบาดมือเด้ เอา
Okay.
จะไปทำอะไรกินนี่ป๊าดโถแกงสามเทือผุนละวะนี่ หรือป๊าป๊าจะทำซุป
No, can I make you?
ข้าวโพดเราเนี่ยก็งามโพดงามโพบ่มีดอกเลยเนี่ยมาเบิ่งข้าวโพดเฮานี่สิได้กินหน่วยบ่นี่ งามหลาย ดอกก็บ่ออก ข้าวโพดของเรานี่ข้าวโพดข้าวเหนียวรุ่นเดียวกันหมดเลย แต่ว่าทางเนี้ยไม่ออกดอกนะคะคุณผู้ชม งามงามแต่ใบบักทั่วนี่ก็งาม งามแต่ใบ เอาไปดูทางนู้นพาคุณผู้ชมไปดูทางนู้น
Papa. Papa.
ป๊าป๊าดูตัวทากเอาไปตัวทากจะมาแล้วเร็วๆเร็วตัวทากจะมาแล้วเร็วๆมันมีอะไรใกล้เก็บเมล็ดพันธุ์ได้ยังนี่มึงบะเขือ บะเขือก็โดน ฝน
Denkbar und mit Eiersauce, was heißt das?
งามคัก
Na, ja,
มีแต่ใบปานในสีดอกสงสัยบ่ได้กินแล้วแหละเพราะว่าอีกเดือน 2เดือนนะคะ
in a flower und dann in a Pfanne.
อากาศก็แบบจะหนาวแล้วล่ะ บ้าง
Weißt du dies noch?
นู่น วันนี้อากาศ 16-17 องศา ค่ะ
Weiß ich nicht.
อากาศแบบว่าหนาวมากๆแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอากาศหนาวข้าวโพดจะบ่ออกดอกนะคะ
Das ist,
เขาจะ
und weißt du das?
เลื่อนเวลายืดเวลาไปอีกนะ
Das hast du letztes Mal gemacht.
คะ แต่ว่าอันนี้นี่เห็นบ่ที่แม่จ๋าเอาตะแกรงมาใส่เห็นบ่เขาแทงขึ้นมาเราไม่ดอกของเขานะคะเขาบ่เอ็นเอียงค่ะพี่น้องเขาบ่ล่มนะคะดีงามเนาะแต่ว่าที่ว่าอยู่ในป่าข้าวโพดล่มหมดแล้วค่ะ ทั้งนี้นะคะ
Hier. Two.
หืม
Two new.
ทู
Here and here.
โอ้ยตาสะอ่อนแถข้าวโพดข้าวเหนียวเข้าไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่
Please, Mama, and then we have many corn, Mama.
เขาบอกว่าถ้าออกหลายแบบนี้แสดงว่า
Here two. Here two.
เขาได้ปุ๋ยเยอะเกิน
Na, dann haben wir mehr, Papa.
ได้ปุ๋ยเยอะ เกินแล้วก็ข้าวโพดของเราเขาจะไม่โต
Und hier.
ปาดอันนี้ก็สองฝัก อันนี้จักฝักนี่แห่งโพดโพดนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าปาดโพดโพบ่โมบกแตง หาฝักพุ่น สิได้กินบ่ล่ะข้าวโพดข้าวเหนียวเฮาพี่น้องอเล็กเอ้ยข้าวโพดข้าวเหนียวหนูจะได้กินไหมนี่ลุง เขาออกฝักเยอะโพด ออกฝักเยอะกะเหมือนเขาอาจจะบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ ประมาณนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกัน มาเบิ่งพริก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  ถั่วกับมะเขืออยู่ตรงนี้ก็งามแต่ใบค่ะพี่น้อง พริกอันนี้พริกของเรานะคะ พริกเมืองไทยบ้านเฮาเนาะ แก่แล้วนะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะลองเก็บไปกินเบิ่งว่าเขาเผ็ดบ่นะคะ นี่ โอ้แดดออกแล้วลูกฝนตกโชคดีที่เขาบ่อยู่บ้านก็คือว่าแบบว่า ฝนตกตลอดเลยนะคะแต่ว่า โชคร้ายก็คือเป็นช่วงที่ข้าวโพดเขากำลังจะออกดอก ป่าทางปุ่นก็เลยชะงักบ่ออกดอกนะคะเพราะว่าข้าวโพดคือแบบเขาบ่มักอากาศเย็นนะคะ ขนาดใบหยิก อลังการ ห้อยฝนพายุ
Oh, gutes Mädchen.
คุณ ป๊าป๊าบอกตัวทากเยอะแยะเลยอยู่ใต้อะไรนะใต้ต้นเชอ รี่
Hans nicht gehen, na go.
บ่ไปดอกมาม่ากับบ่ไปดอกมาม่าจะพาคุณผู้ชมมาดูลูกกวาดใบไม้ลงกวาดลงไปข้างล่างหน่อยนะ ห้อยอันพายุฝน ใบไม้เต็มเลย เอากวาดลงไปข้างล่าง เราไม่อยู่บ้านหลายวันนะคะพืชผักสวนครัวของเราก็ เจริญเติบโตงอกงามดีนะคะนี่ ผักบุ้งของเรานะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะพาไปเบิง อีหยังก่ออันมะเขือกับมะเขือเทศ ป๊าจับทากบอกหลายตัวอยู่ทางโน้นแม่จ๋าก็เลยแล่นหนีนะน้องก็เลยก็แล่นหนี ย่าน ว่ามะเขือตรงนี้นะคะ งามแต่ใบคักอีดี ก็คิดว่าจะบ่ทันนะคะ หนาวมาก่อนบ่ได้กินหน่วยดอกคิดว่านะคะบักเขือเนาะ แล้วก็มีแตงมีมะเขือเทศแถวนี้นะคะเบิ่งมะเขือเทศ มะเขือเทศงามคัก นี่ มะเขือเทศสีม่วง
Schnecke.
สีขาวนะคะปนกัน
Nein, es kann nicht mehr da. Finish.
ตรงนี้เช็คยังอือฮึอันนี้ผักกาดเขียวปีของแม่จ๋านะคะ เช็คหรือยัง อ่าฮะตรงนั้นแหละงามๆน่ะนะ มีหอยตัวทากมากินอยู่น่ะนะ <laughs> มาดูบ้านผักตรงนี้ เปิดเลยเปิดตรงนี้เลย เพราะว่าให้นกเขามากินโตแมงนะคะ แมงที่อยู่ในนี่เนาะ คะน้าแม่จ๋าหว่านคะน้าไว้กำลังเกิดเนาะแล้วก็ มีอย่างล่ะแมงลักสองต้นนะคะ เอากวาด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 เสร็จแล้วยังกวาดบ้านนะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะพี่น้องบ่อยู่บ้านหลายมื้อมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็ทุกอย่างก็โอเคนะคะสวยงามตามท้องเรื่องเนาะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ
Die war die hast du kleine Messer für dich, Papa. Du machst kleine Messer für dich.
Ja, du brauchst das Kleine, man kannst so da. Immer so, so schau und so.
Okay. Ich hole das machen.
Magst das? Die da.
Mhm.
สรุปแล้ววันนี้เราจะทำบวบนะคะซุปบวบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าซุปบวบของเราจะเป็นยังไงโดยฝีมือพ่อบ้านนะคะ แล้วก็ลูกมือผู้ช่วยของป้าป๋าก็คือน้องอเล็กคนเก่งของเรานั่นเองระวัง โดนมือ
Oh, schau, das war ganz schön, oder?
Ja, das passt.
ระวังโดนมือนะ ลูก
Und dann nochmal.
Hä? Ich hole nur
อือฮึ
Ganz klein, schau so.
mal. Und das ist deine, das sind meine.
So, schau noch nochmal. Ja, du tust das.
Und Papa, wow, schau. Und du kannst es so machen, schau, Papa. Schau, so und dann so. Oh mein Gott. Das was.
ป๊าป๊าบอกว่าจะใส่มันฝรั่งด้วยซึ่งมันฝรั่งอันนี้คือจากสวนของ เราเองนะคะ
Papa, schau, ich mach das.
อันนี้คือมันฝรั่งเขาต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเลยลูกเบาๆระวังมือด้วย
ระวัง
โอเค อือหือ
อืม อืม
เป็นตาแสบแท้ฝีมือกุ๊กหน่อยมื้อนี้ เป็นตาแสบแท้นอ
Wie viel?
อันนั้นเปลือกแข็งป๊าป๊าบอกทิ้งก็ได้จะเอาก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องปั่นอยู่ดี
อืม
อันนี้จะมีแครอทแล้วก็มันฝรั่งต้มแล้วก็บวบเนาะ
Papa.
และในมุมตรงนี้ป๊าป๊ากำลังปอกหอมแดงนะคะแล้วก็กระเทียมเนาะ ทุกสิ่งอย่างก็คือจากสวนของเรานะคะยกเว้นแครอทเนาะแต่ว่าแครอทในสวนของเขาก็คือว่าน่าจะพอถอนแล้วล่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ถอนจากเทื่อเดี๋ยวรอให้มื้อไหนมีแดดก่อนนะคะจะพาน้องอเล็กไปเก็บนะคะ แครอทจิ๋วของเรานะคะพอถอนแล้วนะคะ เราก็จะกินกับ ขนมปังนะคะ ซุปกินกับขนมปังนะคะ
Machst du eine Zischprobe, tust da ein bisschen Wasser, so, das mit der Hand ein bisschen Wasser tropfen und wenn es dann ist es heiß. Löffel und kurz umrühren. Überall verteilen.
เบาๆลูกเบาๆระวังน้ำมันกระเด็นใส่หนูนะ
Oh, ich mach das flach, Papa. Wenn alle so ausschauen, dann und dann so, wenn dann ist es ein Grüne, dann.
Die schon wachsen. So, und jetzt so, schau, alles umrühren.
Gib was!
So, ja.
หอมแท้ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้รอชิมฝีมืออเล็กกับป้าป๋านะคะ
Umrühren.
เขาบอกให้แม่จ๋านั่งเฉยๆเดี๋ยวรอชิมว่าสัน เดี๋ยวเขาจะทำช่วยป้าป๋าเอง
นิว
เอาเบาๆ <laughs> เขาเฮ็ดแล้วก็เขาก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งลูกเช็ดให้แห้งแล้วก็เอาไปเก็บ เคียงหน่อยเพิ่น ไหนให้คุณผู้ชมดูซิหนูเช็ดอะไร เปิดผ้าดู <laughs> เฉียงหน่อยเช็ดให้แห้งแล้วเอาไปเก็บลูกเก่งมากๆลูกทำแล้วก็เก็บทำความสะอาดเรียบร้อยช่วยป๊าป๊าเก่งมากเลยลูก
อื
Good boy or not?
อฮึ
Ja, super. Parmigiano วะ
อือฮึ
เอาไว้ใส่ซุปนะคะชีส โอ้เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลย
Mama, Papa try and Alex try.
อือฮึ อันนี้ป๊าป๊าขูดเสร็จแล้ว โอ้หอม Parmigiano
Weil
Sie haben irgendwie das Gefühl, dass in der Abrechnung
Magst du das, oder?
Mhm.
viel zu viel Geld auf dem Konto übrig geblieben ist. Na eh,
ว้าว
aber nur für den unwahrscheinlichen Fall der
Nur ein bisschen.
Also die können dann einfach nicht mehr zurück und wo sie hinfliegen, ist immer auch ziemlich wurscht.
What?
อาชิมดูอร่อยไหมลูกฝีมือตัวเองอะอร่อยไหม ระวังร้อนเป่าด้วยลูก
Mhm. Gut.
เอาขนมปังมาจ้ำ ขนมปังสุกยัง
Braun. Braun.
Na schon. Aber ich will ein Brot, aber es geht nicht, es ist so heiß.
สรุปแล้ววันนี้ก็คือนี่เป็นผลงานของป๊าป๊ากับน้องอเล็กนะคะ ที่ช่วยกันทำซุปนะคะ ซุปร้อนๆจากสุกินีหรือว่าบวบฝรั่งของเรานั่นเองนะคะ ก็สรุปแล้วเมนูนี้อร่อยมากๆนะคะ และตัวเล็กของเราก็กินหมดไปถ้วยใหญ่เลยนะคะ และขนมปังก็กินหมดเลยเนาะซึ่งเมนูนี้ก็แซ่บมากๆค่ะพี่น้อง และไม่ผิดหวังเลยนะคะ ที่แม่จ๋ารอนางกินนะคะ คือแซ่บมากๆ แล้วก็ผลผลิตจากสวนของเราเองนะคะ คืออร่อยมากๆนะคะ เมนูนี้นะคะ ใครมีก็ลองไปทำดูค่ะ ก็ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจังไรเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมและฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อือฮึพริก เดี๋ยวจะเก็บพริกละพริกสุกละ
I put it in table or not?
อันไหน เอาไปให้ป๊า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 จะทำอะไรถามป๊าป๊าดูป๊าป๊าจะทำซุปไหม
Papa, I'm done.
Windmühlen.
Papa, I'm done.
มาแล้วป๊าป๊าเอารถไปเก็บนะคะ เพิ่นว่าย่านอันลูกเห็บตกนะคะย่านลูกเห็บตก ถ้าลูกเห็บตกลงมานี่คือแบบว่า รถนี่หลังคาบุ่มเลยนะคะหลังคาบุบเลย แล้วก็กระจกก็แตกพร้อมเด้ ถ้าเกิดลูกเห็บลูกใหญ่ๆนะคะเบิ่งท่าทางจะหนักค่ะ
Fertig or not bread, Mama?
ยังลูกเดี๋ยวป๊าป๊าไปเก็บรถก่อนไปดูก่อน
You go wrong side or what?
อือฮะโอ้ป๊าป๊าเอารถไปเก็บแล้วนุ่น พายุมา อือฮึไม่ได้กินดอกข้าวโพดนะเบิ่งแล้ว อีก2 อาทิตย์อากาศก็ยังเป็นจั่งซี้อยู่บ่มีแดดข้าวโพดก็บ่น่าจะออกดอกนะคะบ่น่าจะได้กินน่ะบ่น่าจะทันนะคะ